พร้อมจะฟังเรื่องสุดเหวอแล้วหรือยัง จะบอกว่าผลไม้ที่คุณเรียกกันว่ากล้วยเนี่ย อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด กล้วยป่าส่วนใหญ่มีเม็ดโตมากและมีเนื้อน้อย ส่วนใหญ่กินไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่เวลาเรากินกล้วย เราแทบไม่เห็นเม็ดเลย ก็เพราะว่าปัจจุบันที่เรากินกันมันคือร่างโคลนที่เรียกว่ากล้วยคาเวนดิชนะสิ ใช่ มีกล้วยหลายสายพันธุ์มากกว่า 1,000 อีกเอ้า พันธุ์นี้ได้รับเลือกมาเพราะว่ามันไม่มีเม็ดและอยู่ได้นานกว่าด้วย ไม่มีร้านค้าไหนอยากเสียเงินซื้ออาหารที่แป๊บเดียวก็เน่าเสียแล้วหรอก ใช่ไหมอ้ออีกอย่างจริงๆแล้วกล้วยเนี่ยเป็นตระกูลเบอร์รี่นะ แตงโมก็ด้วย เพราะว่าเม็ดอยู่ในเนื้อมันไงล่ะ ซึ่งทำให้สตรอเบอรี่และราสเบอรี่ไม่ได้อยู่ในตระกูลเบอร์รี่ที่แท้จริง ตามความหมายแล้วมันคือผลไม้ เพราะว่าเม็ดมาอยู่ข้างนอก แต่ส้มก็มีเม็ดอยู่ข้างในแบบเบอร์รี่เหมือนกันนี่ ก็ใช่ไง นี่ก็คนเข้าใจผิดอีกอย่างแล้ว ส้มเป็นสิ่งประดิษฐ์ฝีมือมนุษย์ ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ มันคือลูกผสมระหว่างส้มโอกับส้มแมนดาริน และถ้าเห็นส้มสีเขียวไม่ได้แปลว่าส้มเปรี้ยวและยังไม่สุกนะ มันเป็นส้มที่ทาครีมกันแดด เมื่ออาหารร้อนเกินไปแล้วมันไม่ปลื้ม ส้มก็จะผลิตคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสีเขียว ป้องกันไม่ให้ตัวเองโดนแดดเผา แต่ถ้าเจอกล้วยเขียวเมื่อไหร่ และอยากให้มันเป็นสีเหลืองเร็วๆ ให้เอาไปใส่ในถุงพลาสติกกับแอปเปิลหรือมะเขือเทศ สองอย่างนี้จะปล่อยก๊าซเอทิลีนออกมาช่วยให้ผลไม้สุกเร็ว อันนี้บอกสนุกๆ ผลไม้ที่ไม่สุกจะมีรสชาติไม่น่ากิน เพราะมันมีเหตุผลนะ ก็เพราะว่าเม็ดข้างในยังเติบโตไม่เรียบร้อย ในป่าผลไม้ทุกอย่างต้องการให้สัตว์มากิน เพราะว่าสัตว์จะเป็นตัวช่วยกระจายเม็ดไปทั่ว พอเม็ดเติบโตเต็มที่ ผลไม้ก็จะสุกทันที ได้รสชาติอร่อย แล้วสัตว์ก็จะมากิน มะนาว เลมอน และส้มเป็นญาติกันรู้ไหม กล้วยก็มีเครือญาติเหมือนกันนะ นั่นคือดอกลิลลี่กับดอกกล้วยไม้ ถ้าเราไปสังเกตใบกล้วยหรือใบตอง ลองเอามาเทียบกับดอกไม้สองอย่างที่ว่ามาสิ จะเห็นเลยว่ามันเหมือนเป็นญาติกันเลยอ้อส่วนพีชกับเนคทารีนเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันนะ สุดท้ายแล้วจะมาลงที่ยีนเล็กๆ ยีนหนึ่งที่วัดกันว่าเปลือกจะเรียบหรือเปลือกจะมีขนนิดๆ ส่วนแอปเปิลของเราเนี่ยเป็นดอกกุหลาบนะจ๊ะ เหมือนกับลูกแพรเชอรี่ และอัลมอนด์ คราวหน้าเวลาไปออกเดทเนี่ยเอาแอปเปิลไปด้วยถุงหนึ่งแล้วก็บอกเรื่องนี้ให้คู่เดทฟังสิ โรแมนติกเป็นบ้า เรื่องนี้แปลกดีก็คือถ้าคุณทำสลัดจากพริกหยวกสีแดง สีส้ม และสีเหลือง คุณจะได้อาหารจานที่ทำจากผัก3ชนิดคนละแบบแตกต่างกันไปเลย ทั้ง3อย่างนี้เป็นพืชที่ต่างกัน เพราะมันมีเม็ดเป็นของตัวเองที่ไม่ซ้ำกันอ้อแล้วก็เวลาที่เราเห็นกล้วยเนี่ยคุณคิดว่ามันเป็นผลไม้เขตร้อนใช่ไหม แต่มันโตได้ที่ไอซ์แลนด์ด้วยนะ เป็นประเทศเหนือสุดๆของโลกที่ผลิตผลไม้เลยล่ะ จริงๆแล้วต้องเรียกเบอร์รี่สิ จะว่าไปเรื่องฮาของประเทศไอซ์แลนด์ก็คือเห็นหนาวขนาดเนี้ยแต่ปลูกผลไม้เขตร้อน ประเทศนี้หนาวแต่ว่ามีความร้อนใต้ดินจากพลังงานความร้อนใต้พิภพ ความร้อนแบบเดียวกับที่ทำให้น้ำพุร้อนและภูเขาไฟปะทุไงล่ะ มีเรื่องจะบอกล่ะ อย่าเสียใจนะถ้ารู้ว่าผักศูนย์แคลอรี่มันไม่มีจริง บางคนบอกว่าร่างกายของเราใช้พลังงานมากกว่านั้น เพื่อสลายพลังงานจากผักพวกนี้ ยกตัวอย่างเช่นผักกาดหอมหรือขึ้นช่าย แคลอรี่ต่ำก็จริง ราวๆ 5-10 แคลอรี่ต่อหนึ่งการเสิร์ฟ แต่ร่างกายของเราใช้พลังงานเผามันแค่ครึ่งแคลอรี่เองนะ เวลาย่อยน่ะ ลูกกีวีในป่าหน้าตาเหมือนองุ่นลูกใหญ่ที่มีขน แต่หลายคนคิดว่ามันหน้าตาเหมือนนกกีวีต่างหาก ก็เลยตั้งชื่อมันตามนั้น ไม่อยากจะตั้งชื่อนกกีวีเพราะหน้ามันเหมือนผลกีวีเนาะ แต่เอาจริงๆ ชื่อเก่ามันก็มีนะ แรกเริ่มเลยคนเรียกมันว่าลูก Chinese gooseberry อยากกินซูชิกันหรือเปล่า ถ้าเราไปซื้อวาซาบิจากในห้าง โอกาส 99% เลยที่คุณจะไม่ได้กินวาซาบิของจริงหรอก เพราะวาซาบิแท้ๆเนี่ยทำยากมาก ก็เลยเอา horseradish มาแทน เติมรสชาติเข้าไปและเติมสีสันด้วยให้มันเขียว ซอสมะเขือเทศหรือ ketchup ที่เรากินทุกวันนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับสูตรดั้งเดิมเลย ย้อนไปเมื่อศตวรรษที่ 17 นู่น ตอนที่ชาวจีนทำซอสจากปลาดองและเครื่องเทศดอง แล้วต่อมาเวอร์ชั่นของคนอังกฤษก็ทำมาจากเห็ด หอมแดง หรือแม้แต่มีวอลนัทไปอีก คำว่า ketchup นั้นเปลี่ยนชื่อของมันและใช้สำหรับซอสสีเข้มแทน แครอทลูกแรกบนโลกก็ไม่ได้หน้าตาแบบปัจจุบันเลย เราชินกับแครอทที่หนาและเป็นสีส้มใช่ไหม แต่เมื่อก่อนมันแบนบางแล้วก็เป็นสีม่วง แครอทเป็นผักที่ทนและอึดกว่าผักอื่นๆ เพราะว่ามันสามารถอยู่ใต้ดินตอนหน้าหนาวได้โดยไม่เหี่ยวตาย และถ้าคุณคิดว่าแครอทจิ๋วหรือ baby carrot เนี่ยเป็นอีกพันธุ์ไม่ใช่จ้ะ มันคือแครอทปกติที่ไม่สวย ขนาดธรรมดางั้นๆ แล้วคนเอามาตัดเล็มให้มันมีขนาดพอดีคำ ไม่งั้นก็จะขายไม่ออก แต่พอตัดแต่งปุ๊บ น่าซื้อขึ้นมาเชียว แตงโมและมะเขือเทศส่วนใหญ่เป็นน้ำทั้งนั้น จริงๆ กินไปก็บอกได้แล้วล่ะ แต่มันฝรั่งด้วยไง น้ำเกือบ 80% เลย ถ้าเราบีบหรือคั้นน้ำมันฝรั่งออกมาก็จะกินได้เลย ขอผ่านนะ เอาไปทอดซะยังดีกว่า แครอทมีน้ำอยู่มากกว่า 80% แต่แอปเปิลมีอากาศอยู่ประมาณ 25% แอปเปิลก็เลยลอยน้ำไงทุกคน เราเลยเล่นเกมคาบแอปเปิลจากน้ำได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเสียเงินซื้อแอปเปิล10 ดอลลาร์ 2.5 ดอลลาร์ก็เหมือนจ่ายให้อากาศ ไม่ต้องบ่นนะ เพราะเวลาซื้อมันฝรั่งอบกรอบก็จ่ายค่าอากาศในถุงป่องๆเหมือนกันแหละ แอปเปิลจะอร่อยขึ้นเวลาเราหั่นเป็นแว่น เพราะว่ามันโดนออกซิเจน ซึ่งจะกระตุ้นเอนไซม์ที่ทำให้ผลไม้สุกและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แบบเดียวกันกับที่เราทุบแอปเปิลให้น่วม ออกซิเจนก็จะเข้าไปข้างในผ่านรอยแตกพวกนั้น หวานขึ้นเลยล่ะทีนี้ มาดูอันนี้กัน นักวิทยาศาสตร์ในเยอรมนีได้คิดหาวิธีเปลี่ยนเนยถั่วให้กลายเป็นเพชรได้แล้ว เพราะว่าในเนยถั่วมีคาร์บอนเยอะมาก การเปลี่ยนมันให้เป็นเพชรก็แค่เอาไปอยู่ในที่ที่ความดันสูง โชคดีแล้วกันเนาะ ถ้าสั่งอาหารชื่อ Welsh Rabbit ที่อังกฤษ อย่าคิดว่าจะได้กระต่ายมากินนะ มันคือขนมปังปิ้งราดชีสร้อนละลายเยิ้มหอมมัน ตั้งชื่อแบบนี้มาเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อ จะบอกว่าซอสวูสเตอร์เนี่ยผลิตขึ้นได้จากความพลาดล่ะ ตอนนั้นนักเคมีชาวอังกฤษ2คนพยายามจะทำน้ำปลาสไตล์อินเดีย รอบนั้นดันออกมารสชาติเข้มข้นเกินจนกินไม่ได้ ก็เลยเอาไปเก็บไว้ในห้องใต้ดิน ผ่านไป 2-3 ปีก็ลืม ระหว่างนั้นซอสมันก็หมักตัวเอง พอนึกขึ้นได้เลยบอกว่า นี่เรามาลองกินกันดูไหม แล้วก็ดันอร่อยกว่าเดิมเยอะเลย ใช่แล้ว ซอสจิ้มสเต็กที่เรากินทุกวันนี้ทำมาจากปลา รู้ไหมว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เรากินกันตอนสิ้นเดือนเวลาเงินหมดเนี่ย ดั้งเดิมเป็นอาหารสุดหรูมาก่อน ความคิดหลักๆตอนนั้นเลย คือการผลิตอะไรก็ได้ที่สามารถอยู่ได้นานโดยไม่เสีย หลังจากพยายามแล้วไม่เป็นผลมาหลายครั้ง ในที่สุดก็ทำได้ บะหมี่นี้จะต้องเอาไปนึ่ง ทำให้แห้ง ทอดน้ำมันท่วมแล้วก็ปรุงรส กระบวนการสุดซับซ้อนนี้ทำให้มันราคาแพงกว่าบะหมี่สดๆซะอีก ทีนี้เดินทางย้อนเวลากลับไปยังสมัยศตวรรษที่ 17 กันบ้าง เรื่องมีอยู่ว่าผู้ชายที่ชื่อจอห์น มอนทากิวชอบเล่นเกมที่มีไพ่แจกมาก เอาเป็นว่าชอบจนไม่หยุดเล่นมากินข้าวกินปลาเลยล่ะ ก็เลยขอให้คนทำขนมปัง2แผ่นมียัดเนื้อไปตรงกลาง จะได้เล่นไปด้วยกินไปด้วย แล้วไพ่ก็สะอาดไม่เลอะไม่มัน มอนทากิวเป็นท่านเอิร์ลที่ 4 แห่งแซนด์วิช ชื่อแคว้นในอังกฤษ ก็เลยได้เครดิตผู้คิดค้นแป้งข้าวโพดทอด ไม่ใช่ ผู้คิดค้นแซนด์วิชสิ อีกตำนานหนึ่งที่เกี่ยวกับอาหาร เขาว่ากันว่ามันฝรั่งอบกรอบก็เกิดขึ้นโดยบังเอิญเช่นกัน ตอนนั้นมีลูกค้ามาทานอาหารที่ร้าน ซึ่งร้านนั้นมีอาหารพิเศษก็คือเฟรนช์ฟราย แต่ลูกค้ากินแล้วไม่ถูกปาก ก็เลยร้องเรียนว่ามันหนาไป พอเชฟทำอันที่บางมาให้ ลูกค้าก็บ่นอีก เชฟเลยชักรำคาญ ก็เลยเอามันฝรั่งทั้งลูกนั่นแหละมาหั่นให้บางเฉียบเหมือนแผ่นกระดาษ แล้วก็เอาไปทอดน้ำมันร้อนๆให้ท่วม กลายเป็นว่าลูกค้าเรื่องมากดันถูกใจซะงั้น และชีสพัฟหรือขนมข้าวโพดกรอบรสชีสดั้งเดิมแล้วเป็นอาหารที่เหลือทิ้ง ย้อนไปในทศวรรษ 1930 เอ็ดเวิร์ด วิลสัน สังเกตว่ามีข้าวโพดไหลล้นออกมาจากเครื่องจักรเครื่องหนึ่งในโรงงานทำอาหารสัตว์ เขางงมากที่เห็นมันออกมาเป็นสายแบบนั้น ก็เลยเอากลับบ้านแล้วปรุงรสไปเรื่อย แล้วเห็นว่าข้าวโพดอวบๆแบบนั้นพอเจออากาศก็จะแข็งกรอบทันที ถือว่าการทดลองนี้สำเร็จ เพราะว่ากลายมาเป็นขนมที่คนชอบกินกันทั่วโลก มีเรื่องเล่าแตกต่างกันไปมากมาย ว่าคุกกี้ช็อกโกแลตชิพผลิตขึ้นมาได้ยังไง มีคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเพราะผู้หญิงคนหนึ่งที่บ้านช็อกโกแลตหมดตอนจะทำขนม ก็เลยเอาช็อกโกแลตกึ่งๆหวานธรรมดาบ้านๆที่แตกๆมาทำแทน เธอคิดว่าพอผสมกับแป้งแล้วหอมดี แต่เศษผงๆที่เหลือนั้นก็คาอยู่ไม่ไปไหน แล้วดันอร่อยอีกแน่ จะว่าไปเราก็ไม่เคยกินคุกกี้ที่ไม่อร่อยเลยนะ